สวัสดีครับ วันนี้เรานำสาหร่ายมหัศจรรย์มาเสนอเพื่อเป็นอาหารเสริม ให้ท่านได้รับประทานกัน คือสำหรับท่านที่เป็นเบาหวาน มีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อย มือชาเท้าชา หรือว่าทำงาน ก็ไม่ไหว ออกทำงานนิดหน่อยเจอแดดเจอ ลมเข้าก็ กลับมานั่งเหนื่อยหายใจไม่ทัน พูดก็ยังเหนื่อย ตัวนี้หายใจไม่ทัน เหมือนใจจะขาดหรือว่าคนที่ขาดใจคนที่ตายเพราะเบาหวาน ก็คือเลือด หนืด แล้วออกกำลังนิดหน่อยก็ หายใจไม่ทัน นั่นคืออาการหนักของเบาหวานแล้ว นี่คืออาการหนักของคนที่เป็นเบาหวานกำลังใกล้ที่จะ อวสานของชีวิต คือสาหร่าย มหัศจรรย์ตัวนี้ช่วยท่านได้ ที่เรานำมาเสนอเป็นสาหร่าย เป็น อาหารเสริมสายเดี่ยว สาหร่ายตัวเดียว สามารถ ช่วยท่านได้ นี่คืออันดับหนึ่งเลย เมื่อท่านได้ทาน ไปแล้วท่านจะสามารถ ที่จะทำงาน ได้เป็นปกติ จากคนที่อายุ สัก อย่างผมนี่ห้าสิบเจ็ด คือเป็น เบาหวาน ตับแข็ง เวลาตับบี ออกแดดแค่ออกแดด ออกกำลังนิดหน่อยก็จะตายแล้วหายใจไม่ทัน ก็คิดว่าตัวเองคงอยู่ได้ไม่นาน แต่สาหร่ายตัวนี้ผม คือทำ ปลูกเองได้ทำได้มากว่าสิบปีแล้ว ก็จน เคยทำเป็นซุปทานบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้สังเกตสังกาอะไรเมื่อก่อนก็ยังไม่หนักถึงขนาดนี้เป็นเบาหวานก็ไม่หนัก ถึงกับ หายใจไม่ทัน ตะคริวกินขา ชามือชาเท้า กลางคืนฉี่บ่อย สี่ห้าครั้งบางทีเป็นสิบครั้งจากน้ำหนักแปดสิบกว่าโล ลดลงมาเหลือ ห้าสิบกว่าโล ตอนนี้ก็คงน่าจะอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดโล ก็ ทาน อะไรมาหลายๆอย่างมันก็ ไม่มีผลอะไร จนว่าเออมาทำสาหร่ายตัวนี้ก็ดูประวัติการของสาหร่ายเนี่ย การวิจัยการ ข้อมูล ก็เลยลองทานดูเป็นมาบดเป็นใส่แคปซูลทานดู เอาแค่ทานไป วัน คือทานวันแรกก็รู้สึกดีแล้ว วันที่สองทำงานได้ทั้งวัน ขุดดินถากหญ้าได้ทั้งวัน นี่คือหนึ่งคือเรารับประกันเลยสำหรับคนที่เป็นเบาหวานคนที่ว่าเป็น โรคตับทำงานไม่ได้ ออกกำลังนิดหน่อยก็เหนื่อยแทบจะขาดใจหายใจไม่ทัน อันนี้คือหนึ่งคือเรารับประกันเลยคือตัวผมเอง จะทานเข้าไปแล้วนี่สามารถทำงานได้ สำหรับตัวผม แต่คนทั่วไปผมให้ภายในเจ็ดวัน สาหร่ายตัวนี้มันเหมือนกับสาหร่าย ที่มหัศจรรย์มีสารมีโปรตีนแคลเซียม เรียกว่าเป็นเอนไซม์ที่เข้าไป สามารถที่ทำให้ร่างกายเรา ฟื้นฟูได้เดี๋ยวนั้นพอทานเข้าไป จะไวมาก นี่ผมทานมา ผมทานได้ไม่พอเดือนสามารถทำงานได้ทั้งวัน ที่มีแดดอ่อนๆคือเราก็อายุเยอะแล้วทำได้หกโมงเช้ายันหกโมงเย็น ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก อยากก็ทำเหงื่อออกเต็มตัวพลักพลักพลัก ด้วยสลายตัวนี้ คิดว่าตัวเองก็จะอยู่ไม่รอด เพราะเบาหวานหนักขนาดนั้น ผมถึงกล้ารับประกันว่าสลายมหัศจรรย์มหัศจรรย์ตัวนี้ เป็นสลายน้ำจืดไม่ใช่สลายทะเล สลายธรรมชาติขึ้นมาโดยธรรมชาติไม่ใช่แพลงก์ตอน เป็นสาหร่าย สายเดี่ยว คือรับประกันได้ว่า เมื่อท่านทานแล้วท่านสามารถทำงานได้ สำหรับคนที่เป็นโรคตับไวรัสตับบี พูดก็ยังเหนื่อย คนที่เป็นเบาหวาน ทำงานไม่ได้ ไม่มีแรง ทำแล้วหมดแรงหายใจแทบไม่ทัน กลับมานั่งเหนื่อยชามือชาเท้าตะคริว กินตีนอีกต่างหาก สามารถบำบัด ให้ท่านได้ ด้วยอาหารเสริม ของสาหร่าย มหัศจรรย์ตัวนี้ ตัวนี้กล้ารับประกันได้ว่าเมื่อท่านทานแล้ว ท่านจะสามารถทำงานได้หนึ่ง สอง ท่านที่มี กับท่านที่มีโปรตีนที่ออกมากับ ปัสสาวะ ท่านฉี่ออกมาแล้ว ราดปัสสาวะ ลงโถส้วมหรือว่าลงชักโครกเข้าไว้ ถ้าท่านไม่ได้ล้างชักโครกท่านจะเห็นได้ว่า ปัสสาวะของท่านเนี่ย คือคน ท่านราดลงไปก็จะยังไม่หมด คนมาต่อก็ราดราดน้ำกระชอกมาถึงปากโถส้วมหรือว่าบนน้ำถึงไหนไขมันหรือว่าโปรตีนแต่ผมจะเรียกไขมันเพราะมันขาวมันจะจับเต็ม จับเต็มชักโครกจับเต็มโถส้วม ที่เป็นชักโครกเนี่ย จับเป็นคราบขาว ทั่วโถส้วมหมด แต่ท่านเมื่อท่านได้ทานสลายตัวนี้เข้าไปไม่เกินสามวัน ไอ ไขมันหรือว่าโปรตีนที่ออกมากับปัสสาวะนั้นจะหายไปโดยว่าโถส้วมเนี่ยเหมือนกับซื้อมาใหม่ใสป้อง สอง และสามท่านที่ฉี่กลางคืน คืนหนึ่งสามสี่ห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งสิบครั้งก็ช่างผมนี่เคยฉี่เป็นสิบครั้งจากน้ำหนักแปดสิบสองโลตอนนี้เหลือ เหลือแค่ ห้าสิบ น่าจะประมาณห้าสิบเจ็ดตอนนี้ ฉี่บ่อยๆ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนไม่ค่อยดูแลสุขภาพเป็นเบาหวานแต่กินหวาน กินทีต้องกินให้อิ่ม <laughs> เพราะสมัยก่อนเรายังแข็งแรงอยู่ผมเป็นเบาหวานมาสิบแปดปีแล้ว เป็นมาสิบแปดปีเป็นเบาหวานก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังแข็งแรงกินก็ไม่ได้เป็นไร ผมไม่เคยน็อกเบาหวานแต่เคยจะน็อกจะ ขอร้องขอความช่วยเหลือเวลาขับรถ แต่ก็พยายามใจแข็งอยู่ แต่ว่าการที่ว่าน็อกเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่น็อกเพราะเบาหวานขึ้น จริงๆคนส่วนใหญ่ที่ตายเพราะเบาหวานลง เบาหวานลงแล้วก็เลือดหนืด ช็อกตาย ตรงนี้ สลายมหัศจรรย์ของเราช่วยได้ เพราะว่าเมื่อท่านทานไปแล้วเนี่ย เลือดของเราจะดีขึ้นร่างกายจะดีขึ้นเพราะมีสารอาหารโปรตีนวิตามินแร่ธาตุเกลือแร่นี่มีครบไงสลายตัวนี้สำหรับมนุษย์เรา รวมกันแล้วเป็นเอนไซม์กินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ร่างกายจะแข็งแรงขึ้นทันทีออกฤทธิ์ไวมาก เหมือนกับว่า พอเราทานเข้าไปเนี่ย มันจะไปทำงานในร่างกายของเราทุกส่วน ให้เราสามารถทำงานได้เลย มันไปทดแทนทุกส่วนที่มันขาด ที่มันหายไป เนี่ยสามารถใช้ได้เลย สามนะ พูดมานี่คือสามคือ ฉี่บ่อยท่านก็จะเหลือคืนหนึ่งฉี่ แค่ครั้งหรือสองครั้งหรืออาจจะ ไม่ฉี่เลยเช้าทีเดียวเลยถ้าท่านไม่รับประทานของหวานไม่รับประทานจนเกินไป นี่คือ สาม ที่สี่ก็คือท่านสามารถคนที่เป็นเบาหวานนะ จะอั้นฉี่ได้ ปกติคนที่เป็นเบาหวานเยอะๆเป็นมาหลายๆปีเลยจะอั้นฉี่ไม่ค่อยอยู่ถ้าปวดแล้วต้องรีบฉี่เลยปวดแล้วต้องรีบฉี่ แต่นี่เราสามารถนอนรอเวลาได้ นอนเล่นไปก่อนอะไรไปก่อนเราทนได้เหมือนกับเรา เราร่างกายเราปกติอยู่ นี่คือ อาการที่สี่ แล้วก็อาการที่ห้า ที่เรารับประกันได้เลยว่าสำหรับคนที่ มีอายุกินเผ็ดไม่ได้ปากชาปากแสบปากร้อนพอกินเข้าไปแล้วนะ มันจะร้อนปาก เนี่ย พอเราได้กินสาหร่ายมหัศจรรย์ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยท่านสามารถกินได้เหมือนเดิม ไม่ได้กินได้ดีกว่าเดิมนะกินได้เหมือนเดิม เราเคยกินเผ็ดได้เท่าไหร่เราก็กินได้เท่านั้น จะกินได้เหมือนเดิม เป็นปกติเหมือนกับร่างกายเราเป็นปกติ แล้วก็ดีสำหรับท่านที่ออกกำลังกาย พอได้รับประทาน สาหร่ายมหัศจรรย์ของเราเข้าไปแล้วเนี่ย เมื่อท่าน รับประทานช่วงออกกำลังกาย แล้วท่าน จะมีอาการเหนื่อย ล้า แต่ท่านจะหายเหนื่อยเร็ว พอหายเหนื่อยแล้วร่างกายจะไม่ถดถอยไม่อ่อนเพลียไม่ ไม่ปวดเมื่อยไม่มีอาการล้า ร่างกายของเราจะเป็นปกติเหมือนเลือดเราเนี่ย จะเป็นปกติอยู่ตลอดไม่ เหมือนกับว่าไม่ได้ใช้พลังงาน ที่มันหนักหนาเพราะว่าสาหร่ายมหัศจรรย์ตัวนี้เข้าไปเนี่ยเหมือนกับเข้าไปทำงาน แทนหรือว่าเข้าไปชดเชยในสิ่งที่มันสูญเสียไป เราก็ จึงได้มีพลังมีกำลังและมีพลังที่ไม่อ่อนล้า นี่ตรงนี้ที่พูดมานี่เรารับประกันได้ จากหนึ่งถึงห้าเนี่ย ถ้าไม่ดีคืนเงิน ท่านซื้อไปรับประทานแล้วถ้าไม่หายอย่างที่เราพูด คืนเงินและยังมีอีกหลายๆโรค ผม กำลัง ทดสอบโรคไต สลายตัวมหัศจรรย์ตัวนี้คือเหมาะสมสำหรับร่างกายมนุษย์ เป็นสลายแบบ มหัศจรรย์จริงๆที่เคยได้ยินว่า สลายสร้างโลกนี่แหละ เป็นสลายน้ำจืด ไม่ใช่สลายน้ำเค็มนะครับทั่วๆไปกันที่เขามีที่เขาทานกันอยู่หรือว่าที่มีฟาร์มมีอะไรคือเขาทำเหมือนสลายเป็นสลายน้ำเค็ม แต่ของเราเป็นสลายน้ำจืดที่มหัศจรรย์ ที่สามารถ เอาพูดกันง่ายๆคนที่เป็นโรคเบาหวานใกล้จะหมดลมหายใจใกล้จะตายทานเข้าไปแล้วท่านสามารถทำงานได้ก็แล้วกันเออพูดกันอย่างนี้เลย นี่คือ เป็นสลายมหัศจรรย์ เป็นทีเด็ดของสลายจริงๆคือ เราสามารถที่ว่า ให้ท่านสั่งซื้อเราไป รับประทาน แล้วถ้าท่านรับประทานแล้วไม่ได้ผลเรายินดีที่จะคืนเงิน คือเราบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่ใช่ยา จะไม่จะพูดว่า ไม่ใช่อาหารเสริมก็ได้เป็นสาหร่ายสายเดี่ยว เราไม่ได้ผสมอะไรทั้งสิ้น เป็นผักพืชชนิดหนึ่ง ที่เราสามารถรับประทานได้ รับประทานเข้าไปแล้วมีสุขภาพที่แข็งแรง ไปชดเชย สิ่งที่ขาดเหลือในร่างกายของเรา เสริมสร้าง สมรรถภาพของเราให้ดีขึ้นให้แข็งแรงขึ้น พูดง่ายๆแรงไม่ตก ทำงานแล้ว แรงไม่ตก เหมือนกับ ทอนอายุเราลงมาสิบกว่าปีผมอายุห้าสิบเจ็ดปีเหมือนกับอายุ สามสี่สิบ ปีเอง ทำงานได้ทั้งวันเมื่อทานสลายตัวนี้เข้าไป ครับตัวนี้ถ้า คุณผู้ชมสนใจ ก็ติดต่อมา ทางด้านลิงก์ด้านล่างลิงก์นี้ก็จะลง เบอร์โทรลง ที่อยู่ ไว้ให้ แล้วเรา รับประกันในสิ่งที่เราพูดมาถ้าทานถ้าท่านทานแล้วไม่ได้ผลอย่างที่เราพูดเรายินดีคืนเงิน เรากล้ารับประกันตรงนี้ ของของเราดีจริง ถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้าพูดอย่างนี้ เรากล้าคืนเงินท่าน พูดง่ายๆ ท่านกำลังจะตาย ถ้าทานสาหร่ายตัวนี้เข้าไป ท่านอาจจะต้องจะมีพลัง คือผมเป็นเช่นนี้ ผมคิดว่าตัวผมอยู่ได้ไม่นาน แต่ในเมื่อทานสาหร่ายตัวนี้เข้าไปแล้ว สาหร่ายน้ำจืด สาหร่ายมหัศจรรย์นี่เข้าไปแล้ว สามารถฟื้นฟูพลังทำงานได้ทั้งวัน เหมือนกับอายุ สามสี่สิบ สู้แดดได้ ทำงานเหนื่อย แต่ก็หายยืนแป๊บเดียวก็หาย ทำได้ต่อ ขุดพงถากหญ้าครับ ทุกวันนี้เพื่อทำสาหร่ายตัวนี้ คันตำคันบ่อนี่ผมไม่ได้ใช้ยา ไม่ใช่สาหร่ายตามทุ่งนาทั่วไป ผมทำเป็นฟาร์ม ทำเป็นบ่อ ทำสาหร่าย จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ใช้สิ่งที่เป็นพิษ มาทำให้สาหร่ายของเรามีสิ่งเจือปน คือตามคันบ่อจะขุดเอา จะถากเอา ตัดเอา เราจะไม่ใช้สารเคมีมาฉีดมาพ่น จึงได้กล้ารับประกันว่าสาหร่ายตัวนี้ สาหร่ายมหัศจรรย์นี้ ท่านทานแล้วจะต้องได้ผลอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนั้น แต่ถ้าไม่ได้ผลยินดีคืนเงินครับ ครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ ถ้าท่านจะติดต่อมาก็อยากได้สาหร่ายตัวนี้ครับ ข้างล่างลิงก์นี้ท่านกดดูได้ ก็จะมีเบอร์ทิ้งไว้ให้ท่าน ครับ ขอเสนอสาหร่ายมหัศจรรย์ตัวนี้ และก็คลิปต่อไปก็ยังมีอีกมากๆ ตอนนี้เรากำลังจะทดลองทดสอบคนที่เป็นโรคไต ที่ฟอกไตอยู่ ที่คนที่มีเป็นอาการลองโควิด ลองโควิดนี่ก็ทานเข้าไปไม่เกินสามวันครับ หายปกติ ตอนนี้เราก็ให้คนที่เป็นลองโควิด ที่เป็นการที่เป็นลองโควิดเนี่ย ก็จะเป็นหลายรูปแบบ จะเป็นมือชาเท้าชามือด้านมือตัวเท้าบวม หนักเท้า หนักหัวอะไรเนี่ยเป็นหลายๆอย่าง ที่เรา รู้มา แต่ ก็เราก็พิสูจน์ไปแล้วกินสลายตัวนี้ไม่เกินสามวัน เท้าหนักเท้าหนา เท้าเหมือนกับลมเดินไม่สะดวกหนักเท้าหนัก มืออะไรพวกนี้ กินไม่เกินสามวันครับหาย ตอนนี้เรากำลัง ทำเรื่องนี้อยู่ก็เอาให้แน่นอนแล้วเราก็จะมารับประกัน เหมือนกับห้าสิ่งที่เราทำที่เราได้พูดมาแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ครับสวัสดีครับ